มันเหมือนยุคเราป่ะแบบว่าพินไอโฟนอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่รู้แบบว่า
ไม่รู้อ่ะยุคยุคกูมันมันจะมีอะไรวะนึกไม่ออกอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้คือแบบว่ามี
คือมันนั่น
I I N F J ที่อะไรคุยอะ
อืมปวดหัวจัดเลย
แม่อยากจะเป็นกันให้ได้แต่เวทเยอะจังวะ
เอ๊ะแต่กูก็เป็นอันนั้นนะเว้ยตอนกู test จริงๆอ่ะ
ไม่มันจะมีอะไรไม่รู้อ่ะ
กู test แบบไม่รู้อ่ะ
กูไม่รู้กู test แต่กูได้ที่ยังลืมละ
ในใน Tinder มันมีให้ test อ่ะ
กูไม่รู้ว่าผล test มันใช้ได้จริงไหมด้วยอ่ะ
ใช่ในไม่ใช่ดิในสักอย่างหนึ่งเห็นคนแชร์ก็ลองลอง
Tinder เหรอ
ไม่ใช่ Tinder ไม่ใช่
Tinder มันให้เลือกเฉยๆนี่
มันเออมันมีให้เลือกเฉย
เล่น Tinder แล้วกูท้อว่ะ
อะไรวะ
สาวแต่ละคนที่ปัดมาเคยเติมโกด้วยเพื่อดูว่าใครปัดมาบ้าง
ๆ
แล้วแบบ
จริงเหรอเป็นไงบ้าง
เกิด
คนที่กูเห็นคือ
พอปะ
แต่ละคนเนี่ยยังไง
ทำไมอ่ะเหยียดเหรอ
ทรงแบบ
สวยขยี้ใจ
สวยตัวระเบิด
บวม
อุ้ยโหอิง
โอ้โห
อ้วน
โอ้โหไอ้คุณมันสวยตัวระเบิดเคปะ
โอเคโอเคโอเค
อ้วนพี่ต้องพูดอ้วน
บัวมันเกินไปเพื่อน
คือแบบ
โอ้โหเจยาสุโอะกูยังชอบเลยว่ะ
จริงๆเลยว่ะ
ที่ติดสถานะไฟลึกแล้วแบบได้มานาฟรีโคตรโปรเอ้า
อะไรวะแล้วเร็วหาย
คือมันเป็นบนสองเหรอแล้วมันก็ตาย
ก็มันก็เวลน้อยกว่าไง
เอ้าแล้วก็เสียเวล
ยิงสองก่อน
เอาดีพี่เอ้า
เอาดีพี่ เอาโชว์กูกูโดนเอาเพไปก็อย่างเงี้ยแหละ
งงเลยดิโดนอิงตบหัวไป
เล่นให้เด็กมันดูพิมพ์ไปดิ
บอกเลย
ดี
ธรรมดาเฮ้ย เฮ้ยอิงหูของไวมาก
ยิงมาได้ปะ
กำลังไป
มากำลังมีความสุขอ่ะ
กำลังโดดไปเดินมาอีกนิดหนึ่งได้ปะ
ป้อมไม่ตีอ่ะผมเชื่อไหม
มันไอ้นี่อะดิ
เอาได้
ป้อมยี่นะ
มีสโลว์
กลางนะกลาง
มีดิ
อุ้ยเนี่ยแหละโหแฟด
เอ้ยแฟดช้าไปนิดนึงเดี๋ยวเราแม่ง
ผมได้นะเร็วอะ
กลางมันมาดิ
เร็วไป
มันจะตายสิมันมาไม่ได้มันจะตาย
อีกแล้วเหรอ
แล้วส่วนมันจะตายแล้วตีเลย
รอรับได้ปะ ยังมาไหมไม่มาใช่ไหมโอเคกลับเล่นละ
แต่อ่านนั่นไหมนะ
ยิงมาไอ้นี่ไหม
แผน
support มันหายนะ
เอาวะโอ
อุ้ยมีวอร์ดเหรอ้
ตีไม่ทันน้องไม้มันยังไม่
กากัดจะมาไหวปะวะโอ้โห
โอ้เสียกลับเลย
ไม่มีพุ่มเฉย
ด้วย
เอา
อ้าว
เว็บใหญ่เหรอ ไปไม่ได้
โอ้โห
ร้อยหมด
เฮียเว็บไม่ใหญ่
มีหกเลย หกนะ
เออยังไม่หกเลยอ่ะมึงเข้าใจป่ะเฮ้ยกูยังไม่หกเลยเพื่อน
ใครเล่นนะ
ไหลวะ โอ้เฮนรี่เด้งเข้าป้อมเลย
โอ้โห
เฮ้ย <chuckles>
หูฟังคุงอีกแล้วสินะ
<coughs> ว่าไงครับ
เป็นหูฟัง
เฮ้ยคนชิวๆอ่ะ
ชิวชิว
ไออาร์ที่
งานติดปะ ตรงอิง
ตีไปไหนวะ
บน
ตรงอิง
โอ้โหโดนอีกแล้ว
สวยแบงค์สวย
อยู่โค้ดมามา
อ่าเชีย
ห้าวิ
อ้าว
ไม่ลงบ้าง
โอ้ลมเบ้า เฮ้ย เอลเอสจังวะ
เดี๋ยวขึ้นมานะ น่าจะแค่ตัวเดียว เอาเร็วด้วยเลยนะครับ ทำที่อะไรเดี๋ยวมันเป็นเรื่อง
พี่เองพี่เอง
พี่เอพี่โซโล่
ครับคนเก่ง อุ้ยถึกจังวะ มีตายเกิดอยู่ฆ่ามันได้หน่อยสวย
ผมเองผมโซโล่หมดสองตัว
เรียบร้อยโซโล่กู
เนี่ยล็อกไม่มีล็อกมีแหละแต่ไม่มีมานา ไม่งั้นต้องตายแล้วไอ้ยาโสะ พี่แบงค์ฆ่ามัน
โอ้ อยากวาร์ป
ถ้าพี่แบงค์ฆ่ามันไม่ได้ผมจะเย็ดตูดพี่
อะไรนะ อยู่แบงก์ก็เสียทิ้งตื่นแล้ว
โซโล่
ขอเพจเพจหนึ่งเดี๋ยวไปช่วย
ต้องไปแล้วเว้ยต้องต้องต้องไปช่วยเดี๋ยวนี้เลย
ต้องไปอย่างนี้เลย
แบงก์จะตายแล้วอ่ะ
เอามันก่อนได้นะ ถ้ามันจะเอา
อยากทีพีไปว่ะแต่ไม่มีบอกเลย ไม่ได้แล้ว
เหมือนแฟนหลบ อ้าวกดอีหลบเหรอ
ตายหายนะล่างหายหมด
เฮ้ย
มีบอกบ้างไหมอ่ะ
ตัวพี่แบงค์แม่งฮาวะ
แบงค์ออกอะไรอ่ะไอ้นี่ปะวอเทคอ่ะก็แรงไง แต่กูไม่มีเจลลี่นะ
เกิน
ไปเอาการ์ดไหม ผมหมดแล้วนะ
เดินมา ออกเลยเดินออกเลย เฮ้ย
ยิง ฮัก ผู้หญิง
มันบวกกันจนป่ามันเกิดแล้วน่ะ
เขาก็ ไม่สน
อืมแล้วก็โดนเลย
อุ๊ยผมโดน
เรา มันคนจน โอ้ยอะไรอ่ะ
ตรงนั้นชิลจัดไม่สนใจอะไรเลยอะ
โอ้โห
ทำรายร้านด้วย
มีมีบอร์ดไหมอ่ะ
สโลคิว
โอ้โหกูมีทีพีเฮ้ย
นี่ไงนี่ไง ไม่มองอ่ะไม่มอง
ไม่ติด เอาแรมเพจเฉย
แรมดีเฮียสี่ตัวอย่างกับกู
ไม่นั่นน่ะ แล้วล่ะตอบอยู่เนี่ยเหรอ
ให้คิวมันกันนะ เป็นมันได้อะตอนกูตีกับอะได้มากี่ตัวไม่รู้ ถอยมาตีกับก็จบละ แม่วันรวมญาติหรือไงวะ
ไอ้เหี้ยนี่เป็นครูเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
เรียนเพื่อนไป
โซโล่ ร้านแต้มสวยอะไร
ไม่วิ่งเข้าป้อมเฉยเลย
ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
ใครวิ่งเข้าป้อม มีลานแต้มเหรอทีมนู้น
ยาโอกไง
เอาล่างไหม
มาร์ทร้อยสามสิบอะไรของแม่ง
เฮ้ยเยอะกว่าผมอีกเชีย ตายไหม
เฮ้ยยาโอ
เดี๋ยวกูฆ่าให้
ได้อยู่เออมีสไลด์ทีก่อนนะ <laughs> งง
อย่าซื้อเอ๋อ
เก่งนี่หว่า เฮ้ยระวังโดนชามิลามาแรงมากถอยก่อน
แล้วก็โดนเลย
โซนเมคเพย์แล้ว โอ้โห โอ้ผมไปคิวผมไม่ไปคิว ไรอ่ะ ผมอย่างน้อยผมก็ต้องไปช่วย อุ้ย
โซโล่
ตัวมันโปรยังวะ มึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยเอาจริงดิ
มา
โอ
โซโล่
้
รอล่อเลย
อย่างไอ้ที่ผมบอกเลย
เอาไก่ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีคนโดนไล่กระทืบโอ้โห อะไรอ่ะ นี่เหรอหนึ่งล้าน
โซโล่
นี่เหรอ นี่เหรอหนึ่งล้าน กูไม่โดน
เกาแบบหลังขาดอะเหมือนวาวิกเกาจริงอ่ะ
ผมมีเดมอนิกเดี๋ยวผมไปตีป้อมให้
ที่บ้าน
แฟดอะไรอ่ะ
เพราะเดี๋ยวไม้จะตายให้
โอ้
แปดอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ไปอยู่ไปอยู่แบงค์แบงค์มัน
แรงว่ะ อ๋อเฮียเก้าสอง
ไปไป
เพิ่งเห็นนี่สัตว์เก้าตัวเลยเหรอ
เฮีย โดนอ่ะ
คุณนึกว่าแบบ
โดนแน่เลย
ความถึกกูมันมีประโยชน์
อ่า
ไอ้เหี้ยกูติดปีได้ไง
โทษครับโทษครับโทษครับ
เฮ้ยนี่ นี่ราคา แม่งก็เอากูไม่หยุดเลย เหี้ย เฮ้ยยาสุอือ โอ้แฟดแฟดด้วย แฟดทีเบตใส่กูโคตรน่าหีเลย
โอ้
นี่
อยากพิมพ์แบบหนึ่งล้านแล้วงงว่ะ
งงมากเลย
ก็ตีบาสโคนนี่เออ
บาลอนช่วยตี เอาได้นะเดี๋ยวตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอาเร็วเลยตายหมดตายหมดเดี๋ยวอยู่
โอ้กรีดร้องเมื่อกี้
ลองบาร์โคนลองบาร์โคน โอ้ตัวแบงค์แม่งฮาว่ะเนี่ย
เฮ้ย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 
แปลกละอันนี้เริ่มไม่ฮาละเริ่มไม่ตลกขำไม่ออก ขำเลยเพื่อนแบบนี้มาลองโดนสวน ต้องถามหน่อย
โดนดิรออะไรอ่ะทำไมจะไม่โดน เอามันถึกได้จังหวะหนึ่งอยู่แล้วเร็ว
เฮ้ย
ตามยังไงก็ยังไงก็แทงให้ได้อยู่
โลสองอ่ะ
ทีหนึ่ง
ผมเคลียร์ได้ ไม่เป็นไรชิวๆ เอาทำสี่แบงค์มา
เดี๋ยวรอเฮีย
เนาะทำไมผมสตาร์ทวะ ไม่ไล่เลย มีคนลงไปอ่ะแต่มีคนกลับบ้านด้วยน่าจะรีน่าจะรีเลือดละ
อืมนะครับกับไบอาร์ซีซี ฮาว่ะ
เฮ้ย
แล้วเร็วขึ้นไหมซีซีแบบล็อกตัวด้วย
สวนด้วย
อืมก็นาน ไปเยอะว่ะ มีเรื่องหมดแล้วเนี่ยทำไมเร็ว
ซีไวเกิน
โอ้โหโคตรเลยมันมีเจลลี่ปะ
ไม่ได้เลยเอาเรียบร้
อืม เบอามาบน ตีก่อนได้มั้ง
สองเลย นี่มาแล้ว
อื้อหือ แม่งไม่เคยอยู่คนเดียวเลยวะ
โอ้มันแฟดไอ้เหี้ย
เอาให้หมด บนสอง น่าจะมาช้าหน่อย อันตีหมดละ
เอาว่า จะวาร์ปไอ้เหี้ยคาราวะ
อ้าว
ล็อกให้แล้ว
โทษที ล้างสวยของแม่งเลยอยู่ล้าง เฮ้ย ไอทิว
ก็ไหววะ สองตัวเนี้ย ไม่รู้มันสองตัวจริงเปล่า หรือสามวะ
ไปหรอ
บวกบวกบวก มีทีพีปะ
นี่ครับ อยู่อยู่กลางตัวหนึ่งอ่ะไหวปะ โอ้โอ้กลางอ่ะ
พี่เองอ่ะ กดมาเลยกดมาเลย
โค้ชใส่กูทำเพื่ออะไร โค้ชใส่กูทำเพื่อ เล่นเข้าแม่งเลยกู เล่นได้แค่นี้เหรอวะหนึ่งล้าน หลุด
นี่สกิลวิ่ง
โอ้พี่เฮีย โอ้โห
มีเจลลี่ปะ
บนแม่งแจกว่ะ
มีมีมี วาร์ปได้ปะใหม่ส่วนเลย
เอ้าคีป
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูตีวิ่งอิงทำไมลงคีปอ่ะ งงวะ ที่จริงนะเว้ยอิงไม่ได้โกหกเลยเว้ย
เฮ้ยจังหวะเทพสร้าง
เฮ้ยเชี่ย เอ้ยเอ้ยได้ได้แบงค์ได้หมดแบงค์เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เชี่ยอุ้ย highlights ว่ะ ได้อะไรวะเพื่อนอุ้ยทุบพื้น บี เอส เค เอาเป็นซ่าดิเดี๋ยวโอเค
พี่เองพี่เอง เลือดเต็มอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้
เองอ่ะเอง
ไอ้อิงมันคือแผนเว้ยให้มันไม่สนใจกูนึกออกปะ
โอเค
เฮ้ยไปไล่มันดีกัน
อด
โอ้ไม่กล้าแล้วดิติ่มแล้ว
แบงค์เล่นเทียนเกิน หนูอยู่คนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย